การใช้ชีวิตคู่ที่มีความสุข คือทั้งสามีภรรยาต้องมีวิถีชีวิตอยู่สองวง วงแรกและเป็นวงหลัก คือชีวิตคู่ ส่วนอีกวงหนึ่งคือชีวิตส่วนตัว ความหมายของความสุขคือ วงที่เป็นชีวิตส่วนตัว ต้องออกแบบแบบพอดีพอดี ไม่เบียดวงจรชีวิตที่เรียกว่าชีวิตครอบครัว จนทำให้เกิดความอึดอัด ในขณะเดียวกับวงจรชีวิตครอบครัว ต้องไม่ใหญ่จนเกินไป ไปทาบวงจรชีวิตส่วนตัว ทำให้ความเป็นส่วนตัวหดลงเหลือเล็กนิดเดียว นี่คือศิลปะของการมีชีวิตครอบครัว วงจรชีวิตทั้งสองต้องอยู่ร่วมกันได้ กุหลาบ เป็นพันไม้ที่ชอบแดดจัดเต็มวัน หรืออย่างน้อย หก ชั่วโมง ดังนั้นจึงไม่ควรปลูกกุหลาบไว้อยู่ใต้เงาของต้นไม้ใหญ่เด็ดขาด กุหลาบชอบดินโปร่งร่วน ไม่มีน้ำขังแฉะ และมีอินทรีย์วัตถุสูง แปลงปลูกกุหลาบ ควรทำโคกขึ้นพูนสูงจากดินรอบๆเล็กน้อย ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ถ้าใส่ก้อนหินแม่น้ำวางเป็นขอบก็จะดูสวยงาม นอกจากความสวยแล้ว แปลงกุหลาบที่เป็นโคก ช่วยให้น้ำที่รดหรือน้ำฝนสามารถไหลผ่านแปลงกุหลาบไปโดยไม่ขัง ขณะเดียวกัน หินยังทำหน้าที่กั้นไม่ให้สารอาหารไหลไปตามน้ำจนหมด อีกทั้งยังง่ายต่อการดูแลและบำรุงดินอีกด้วย นอกจากนี้ต้องหมั่นพรวนดินทุกๆสามเดือน หรือทุกครั้งที่ดินเริ่มแน่น ถ้าผิวดินแน่น น้ำก็จะไหลออกไปด้านข้าง ก่อนซึมลงสู่รากกุหลาบ กุหลาบก็จะรับน้ำไม่เพียงพอได้ สิ่งที่ต้องทำทุกๆเช้าคือการเดินออกมาตรวจแปลงกุหลาบ ตัดใบและกิ่งที่ไม่ดีออก กิ่งที่ไม่ดีก็คือ กิ่งที่มีรูปทรงไม่สมบูรณ์ กิ่งที่เอียงเข้าหาลำต้น กิ่งที่เป็นโรค อีกอาการที่พบบ่อยคืออาการกิ่งแห้งจากด้านบน บางกิ่งจะมีสีเหลืองก่อนกลายเป็นสีดำ เรียกว่า dry back เมื่อปล่อยจนต้นตาย ก็จะกลายเป็นโรคระบาดไปยังต้นอื่นๆ